พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตรัฐคูเวตประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา 18:05 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายมูฮัมหมัดฮุไซอัลไฟลากาวีเอกอัครราชทูตรัฐคูเวตประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2563 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริที่โรงเรียนประถมศึกษานามเกืองจังหวัดลาวกายสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
วันที่ 14 สิงหาคม 2567 เวลา 7:50 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งเท่ากับเวลาที่ประเทศไทยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนประถมศึกษานามเกืองจังหวัดลาวกาย โรงเรียนแห่งนี้รัฐบาลเวียดนามคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อปี 2566 โรงเรียนตั้งขึ้นปี 2542 ตามคำสั่งของประธานคณะกรรมการประชาชนชุมชนกามเดืองที่ให้แยกออกมาจากโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นนามเกืองเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-5 ปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 มีนักเรียน 690 คน ส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดหรือกิง มีบางส่วนเป็นไต่ ไย้ มง และเย้าหรือซาว บุคลากร 37 คน มีพื้นที่ประมาณ 15,000 ตารางเมตร มีอาคารเรียน 2 หลัง ห้องเรียน 19 ห้อง และพื้นที่ทำการเกษตร 4,000 ตารางเมตร โอกาสนี้พลตำรวจโทดอนปิ่นเฉลียว ประธานมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมคณะครู เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในโอกาสมาศึกษาดูงานด้านการศึกษาที่โรงเรียนในเวียดนาม เพื่อนำไปปรับใช้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนของไทย โรงเรียนนี้แม้จะเพิ่งเข้าร่วมโครงการ แต่ก็ทำกิจกรรมตามโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริปี 2567 หลายด้าน เช่นด้านการเกษตร มีแปลงปลูกผัก สอนการปรับปรุงบำรุงดินด้วยการทำปุ๋ยหมักและปุ๋ยน้ำชีวภาพ ใช้วัสดุเป็นเศษผักผลไม้และเศษอาหาร การเพาะถั่วงอกและการปลูกผักไฮโดรโปนิก ระบบน้ำไหลเวียน โรงเรียนยังส่งเสริมให้นักเรียนสนใจงานศิลปะ การวาดภาพตามจินตนาการ มีห้องสมุดและห้องอ่านหนังสือ มีหนังสืออ่านนอกเวลาพระราชทาน ด้านสุขภาพอนามัยมีพยาบาลวิชาชีพ รักษาพยาบาลเบื้องต้น รวมทั้งติดตามภาวะโภชนาการและการพัฒนาสุขนิสัยของนักเรียน ได้พระราชทานตู้ยาแก่โรงเรียนด้วย ปัจจุบันโรงเรียนมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นมาก สภาพแวดล้อมในโรงเรียนสะอาดเป็นระเบียบ มีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่น สนามฟุตบอล สนามออกกำลังกายกลางแจ้ง พร้อมอุปกรณ์การออกกำลังกาย เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล มีสวนไม้ดอกไม้ผล กระทรวงศึกษาธิการและการฝึกอบรมสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ยกย่องให้โรงเรียนนี้เป็น Happy School สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงชื่นชมการแสดงของนักเรียนและกิจกรรมหลายอย่าง เช่น การปลูกผัก ไม้ดอกและไม้ผลหลากชนิด เช่น แก้วมังกร ขนุน ฝรั่ง กล้วย และส้มโอ มีพระราชกระแสรับสั่งให้มูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนของไทย มาศึกษาดูงานโรงเรียนที่เวียดนาม เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วย จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากจังหวัดลาวกายไปกรุงฮานอย ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งถึง 4 ชั่วโมง เสด็จพระราชดำเนินถึงห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานนานาชาติหน่วยบ่ายกรุงฮานอย ในเวลา 16 นาฬิกา นางฟานถิกิมแวง รองประธานสำนักประธานาธิบดี นายเหงียนเติร์ดท่าน อธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียใต้ แปซิฟิกใต้ กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม พร้อมด้วยอัครราชทูตที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงฮานอย เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาททรงเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของกองทัพอากาศ เที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 265 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติโหน่ยบ่าย กรุงฮานอย ไปท่าอากาศยานนานาชาติฟู่บ่าย จังหวัดเถื่อเทียนเว เวลา 17:22 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติฟู่บ่ายจังหวัดเถื่อเทียนเว้ นายหว่างหายมินรองประธานคณะกรรมการประชาชนนายเจินกงฟู่รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติฟู่บ่าย นางสาววีรกามุทิตาพรกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้วได้ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมมีเลียวินเพอร์เวจังหวัดเถื่อทินเว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าและหารือร่วมกับโรงเรียนเป้าหมายในเวียดนามเพื่อสนับสนุนความต้องการและความเหมาะสมของแต่ละโรงเรียนโดยรัฐบาลเวียดนามคัดเลือกโรงเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่เหมาะสมเพื่อเข้าร่วมโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านต่างๆสนับสนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกันเพื่อให้เด็กได้รับการศึกษาที่ดีพร้อมทุกด้านเด็กนักเรียนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในวันนี้ต่างซาบซึ้งใจในพระเมตตาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่พระราชทานความช่วยเหลือด้านต่างๆทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโรงเรียนนี้เป็น Happy School จึงเป็นตัวอย่างที่ดีที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนของไทยจะนำไปปรับใช้ในการดำเนินการต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากจังหวัดเถื่อเทียนเวสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเป็นวันที่ 2พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางจังหวัดลำปางเป็นวันที่ 2 โดยรับฟังรายงานสรุปการขับเคลื่อนงานด้านกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยในการพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมโดยมีคณะผู้บริหารทั้งระดับมหาวิทยาลัยและคณะขับเคลื่อนให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถเสริมหนุนทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ควบคู่ไปกับความรักความผูกพันและภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏรวมทั้งอำนวยความสะดวกด้านสวัสดิการการจัดหาแหล่งทุนการศึกษาและการแนะแนวเพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคแก่เยาวชนในพื้นที่โอกาสนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันพร้อมการสรุปแหล่งทรัพยากรในการยกระดับมหาวิทยาลัยให้กับผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยเพื่อเกิดความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยในการวางแผนพัฒนาร่วมกันในอนาคตในการยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นพลังภูมิปัญญาของแผ่นดินสร้างบัณฑิตและคนในท้องถิ่นให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำและเป็นพลเมืองที่ดีมีระเบียบวินัย
องคมนตรีติดตามโครงการด้านการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ต ที่โรงเรียนทุ่งมะพร้าววิทยาอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการและคณะไปติดตามการดำเนินงานโครงการฝายคลองบางใสพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2553 ตามที่นายสมพงษ์เหลืองทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมะพร้าวขอพระราชทานโครงการเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนน้ำโดยปี 2554 กรมชลประทานได้ก่อสร้างฝายทดน้ำพร้อมระบบท่อส่งน้ำและถังเก็บน้ำมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อให้ราษฎรมีส่วนร่วมบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพพร้อมทั้งดูแลรักษาให้เกิดประโยชน์ได้อย่างสูงสุดและยั่งยืนมีสมาชิกกลุ่ม 160 ครัวเรือนปัจจุบันสามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่หมู่ที่ 7 บ้านขนิมตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองและบริเวณใกล้เคียงรวม 180 ครัวเรือนครอบคลุมพื้นที่การเกษตร 200 ไร่ทำให้มีน้ำใช้เพียงพอในฤดูแล้งและเป็นแหล่งน้ำสำรองให้กับหมู่บ้านอื่นๆบริเวณใกล้เคียงโดยองคมนตรีได้เสนอแนะให้กรมชลประทานและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกันศึกษาแนวทางการเก็บกักน้ำต้นทุนเนื่องจากโครงการเป็นพื้นที่ที่รับน้ำมาจากพื้นที่ต้นน้ำในเขตอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองด้วยการทำฝายต้นน้ำและระบบประปาภูเขารวมทั้งเพิ่มความยาวท่อส่งน้ำและเพิ่มถังพักน้ำเพื่อช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปี ในตอนบ่ายเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านป่าคลองชีพอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตติดตามการดำเนินงานโครงการฝายคลองพระแทวพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งตั้งอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาพระแทวและมีคลองพระแทวเป็นแหล่งต้นน้ำโดยในปี 2551 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือปัจจุบันสามารถจัดหาน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรให้กับราษฎรบ้านป่าคลองชีพหมู่ที่ 9 ตำบลเทพกระษัตรีรวม 264 ครัวเรือนพื้นที่การเกษตร 124 ไร่และทำให้โรงเรียนมีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปีโดยมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำมีสมาชิกกลุ่มพื้นฐาน 10 กลุ่มทั้งนี้องคมนตรีได้แนะนำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาหาพื้นที่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาพระแทวเพื่อก่อสร้างฝายชั่วคราวขึ้นเป็นระยะระยะในลักษณะขั้นบันไดสำหรับเก็บกักน้ำเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับราษฎรและสัตว์ป่าในพื้นที่ตลอดจนให้หาพื้นที่วางถังพักน้ำเพื่อช่วยลดปัญหาการขาดแคลนน้ำและป้องกันน้ำท่วม
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนในการสนับสนุนของมูลนิธิที่จังหวัดสกลนครบึงกาฬและหนองคาย พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปติดตามความก้าวหน้าของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2512 เปิดสอนชั้นประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษามีนักเรียน 527 คนมุ่งพัฒนาส่งเสริมทักษะทางด้านวิชาการครอบคลุมทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศปัญญาประดิษฐ์และการส่งเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้รวมทั้งทักษะกระบวนการคิดด้วยจินตคณิตส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพเพื่อให้ผู้เรียนมีประสบการณ์รอบด้านอาทิการทำขนมช่อผกากรองการทำไส้กรอกโคขุนพลยางคำข้าวหางงอกการทอผ้าย้อมครามและผลิตภัณฑ์สิ่งทอผ้าจากผ้าย้อมครามที่สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียนตลอดจนเป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์ของจังหวัด ในตอนบ่ายไปติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนสังวานวิทย์1อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นโรงเรียนในการสนับสนุนของมูลนิธิเดิมชื่อโรงเรียนสันติราษฎร์บำรุงก่อตั้งเมื่อปี 2508 เพื่อส่งเสริมการเข้าถึงการศึกษาแก่เด็กในถิ่นทุรกันดารต่อมาปี 2509 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อสร้างอาคารเรียนและพระราชทานชื่อโรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียน 223 คนในการนี้ได้มอบสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่มเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ จากนั้นไปติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 27 อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2537 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 50 ปีตลอดจนสนองพระราชดำริในการสงเคราะห์เด็กด้อยโอกาสเปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาถึงชั้นมัธยมศึกษามีนักเรียน 732 คนโดยมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนให้ได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถทักษะวิชาชีพที่เหมาะสมทั้งด้านการเกษตรด้านอุตสาหกรรมและทักษะทางด้านภาษารวมทั้งส่งเสริมพัฒนาการเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้หรือ LD และเด็กปกติด้วยเทคนิคจินตคณิตพร้อมเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจโอกาสนี้ได้เยี่ยมชมร้านค้าป่าชุมชนราช 27 จำหน่ายอาหารฝีมือของนักเรียนอาทิเครื่องดื่มขนมจีบสังขยาฟักทองห่อหมกหน่อไม้ข้าวเหนียวหมูปิ้งขนมจีนน้ำยาใต้และส้มตำไก่ย่าง
องคมนตรีไปติดตามสถานการณ์การบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำชีจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเดินทางไปติดตามการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนปี 2567 โดยช่วงเดือนที่ผ่านมามีปริมาณฝนตกเพิ่มสูงขึ้นคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนจะสูงกว่าเกณฑ์ปกติเล็กน้อยและมีพายุฤดูร้อนเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงระยะเวลาดังกล่าวด้วยส่วนช่วงปลายเดือนกันยายนมีโอกาสที่ปริมาณฝนจะสูงกว่าเกณฑ์ปกติ5% อาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้ง3แห่งได้แก่เขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนจุฬาภรณ์และเขื่อนลำปาวมีปริมาณน้ำเก็บกัก 1,629 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 36 เป็นไปตามแผนบริหารจัดการน้ำที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำท่าในระดับกลาง ในระดับปานกลางกรมอุตุนิยมวิทยากรมชลประทานได้ปรับแผนเพื่อรองรับสถานการณ์ปริมาณฝนมากกว่าปกติ5% เพื่อให้สามารถรองรับการจัดเก็บน้ำในฤดูฝนและสามารถช่วยป้องกันอุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีและคาดการณ์ว่าเมื่อสิ้นสุดฤดูฝนในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้จะมีปริมาณน้ำเก็บกักใน3เขื่อนหลักที่ระดับ80%ซึ่งเพียงพอที่จะจัดสรรน้ำในการอุปโภคบริโภคตลอดช่วงฤดูแล้งตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปทั้งนี้จากการรายงานสถานการณ์มีโอกาสที่จะเกิดผลกระทบจากฝนกระจุกตัวและน้ำท่วมฉับพลันในระหว่างเดือนกันยายนถึงตุลาคมองคมนตรีจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น
รองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานในพิธีไหว้ครูและครอบครูโขนละครประจำปี 2567 ที่โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงพันโทสมชายกาญจนมณีรองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และเป็นประธานในพิธีไหว้ครูและครอบครูโขนละครประจำปี 2567 ซึ่งจัดขึ้นเนื่องในโอกาสที่โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงเปิดดำเนินการมาเป็นปีที่ 91 และเพื่อให้ศิษยานุศิษย์แสดงความเคารพบูชาน้อมรำลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบูรพาจารย์และครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้โดยมีคณะนักแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุงนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันต่างๆเข้าร่วมในพิธีโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงเป็นโรงมหรสพแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้แก่พสกนิกรเนื่องในโอกาสฉลองพระนครครบ 150 ปีโดยมีนโยบายที่จะอนุรักษ์มรดกชิ้นสำคัญและพลิกฟื้นให้เป็นโรงมหรสพที่จะเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามทั้งในด้านการแสดงโขนละครภาพยนตร์และดนตรีให้คงอยู่สืบไป
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกให้บริการตรวจรักษาแก่ประชาชนจังหวัดเพชรบุรี ที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 พร้อมมอบกระเป๋ายาพระราชทานแก่ประชาชนโดยวันนี้มีผู้มาขอรับบริการรวม 663 คนโรคที่พบคือโรคระบบจักษุระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อและระบบประสาทมีผู้ป่วยส่งไปรักษาเพิ่มเติมณโรงพยาบาลชะอำ 6 คนจากนั้นได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงประกอบด้วยผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังจากการรักษาไทรอยด์และเป็นอัมพาตซีกซ้ายผู้ป่วยโรคสมองอักเสบและโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์รวมทั้งผู้ป่วยด้วยโรควัณโรคทั้งนี้อำเภอชะอำมี 9 ตำบล 67 หมู่บ้านด้านการแพทย์และการสาธารณสุขมีโรงพยาบาล 1 แห่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ 1 แห่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 13 แห่งมีผู้สูงอายุกว่า 12,000 คนโดยพบว่าประชาชนในพื้นที่มีโรคประจำตัวสูงสุด 3 กลุ่มโรคคือโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานและโรคไต